ทันบ่ โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆครับ มื้อนี้คนซุ่มยิงพามาซุ่มยิงปลาชะโดคือเก่าครับ หลังจากคลิปที่แล้วทำสำเร็จแล้ว <coughs> แล้วมื้อนี้ก็มาตามเบิ่งอีกครับผม มีผลงาน ปลาชะโดให้พี่น้องได้ รับชมกันบ่ครับผม ครับนานาเขาเจ้าก็มาอยู่ครับสามคนพุ่นทั้งพุ่น กำลังย่างลุยกันเลย ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันอยู่หมายครับผมหมายเด็ดผม มาพี่น้องมาหลังจากผูกเปแล้ว สุกมันไปครับ เมื่อกี้ขึ้นตู้นี้เลยต่อหน้านี้เลยนี่ เอ้ยนี่แหละครับพี่น้องเลย มันมามักมันมักมาช่วงเขาเผลอครับที่เผลอนี่มันก็จอบมาเหมือนกันนะครับปลา <coughs> เสียงอาจจะมีเสียงลมรบกวนรบกวนแหน่น้อยนะครับผม เพราะว่าเรื่องต้นไม้นะครับอากาศมันร่มมันเย็นดีเย็นสบาย จนจะรับเลยครับ หาผลงานปลาชะโดให้พี่น้องชมอีกคลิปนึงครับ มาแล้วครับใครสิมาลองซุ่มชะโดบ่อนี่ก็ได้ ก่อนเขาสิ ปิดก่อนเขาสิติดป้ายห้ามเขา ผมลงคลิปไว้คลิปนั้นครับบ่อนั้น ติดป้ายห้ามเขาเลยครับ เนี่ยของเด็ดเนี่ย ขึ้นดีอยู่ครับนี่ แต่ว่าอย่าเผลอครับ อยู่วะไปครับพี่น้องโดนครับโดนโดน โดน โดนครับโดน ไปแล้วครับไปแล้ว โดนครับ อยู่วะ อยู่วะ ไปแล้ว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  มา อย่ามา หลอก อย่ามาผ่านหน้าคนซุ่มยิงวะ ลูกดอกเทียบเพียงงานนะครับ ไปแล้วครับไปไปไป ปล่อยไปก่อนเนาะ ปล่อยไปครับ มาดีครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด หัวฝืนครับหัวฝืน เห็นไปครับ ไป เยอะไป คุณเลียนเข้าไปกลางคุณ อุ้ยอุ้ยขึ้นอยู่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับพี่น้องอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามา มา พี่ ใส่สวยเลยครับนี่ ซ้ำอีกแล้วครับต้องซ้ำพี่น้อง ว่าซ้ำบ่ได้ ถ้าเอาขึ้นบ่ได้ครับ ยังบ่เหงาครับยังบ่เหงา นะครับพี่น้อง ตัวหู ทะลุออกมา ต้องซ้ำพี่น้องต้องซ้ำลูกดอกซ้ำกันครับ ซ้ำพี่น้องซ้ำดอกลูกดอกเทพ คนซุ่มยิง บ่ซ้ำบ่ได้ครับเอาคืนบ่ได้มันใหญ่ ให้มันเล่นอยู่หั่นแหละให้มันเหงากัน นอกเลยคือครับ หงายท้องอะ แต่ว่าบ่อยากยกขึ้นนะครับ ถ้าบ่ซ้ำยกบ่ขึ้นนะครับ มานี่อีกแล้วครับพี่น้อง ทะลุว่าดอกนี้ ว้ายหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ชะโด คนสูงยิ่งเฮ็ดได้ล่ะครับ นี่แต้มอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่สวยเลยครับนี่ ดอกนี่ ทะลุทั้งสองดอกนี่วะ ครับผม ปลาชะโด ใส่สวยเลยครับนี่ ตัวใหญ่เลยครับ น่าจะมี เกือบเกือบสองนี่ครับนี่ ครับหมานนะครับพี่น้อง ใส่สวย ใส่กำลังดี ลูกดอกเทพครับหวานเจี๊ยบ ใส่สวยเลยครับ ชะโด ฝีมือแล้วโอ้ มีผลงานพี่น้องให้ชมแล้วครับผม ฝากเป็นกำลังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมเลยครับผม ชะโดครับผมหมานนะครับหมาน แจ๋ว นะครับเก็บปลาครับผม สวยๆ นายน้องเก็บปลาเรียบร้อยครับใส่กระสอบแล้วครับ ลูกดอกเทพครับ เทพอีดีครับเนี่ยลูกดอกเนี่ย หัวพอกเจ็ดเส้นยาวสามสิบห้าครับ จัดชะโดไปแล้ว แจ๋วเลยครับลูกดอกเทพสนใจติดต่อมาเลยครับ นะครับ <coughs> อ่าพี่น้องเก็บปลาเรียบร้อยครับ ตามกันต่อครับมื้อนี้ มีแต้มต่อไปให้ได้ชมบ่ครับ จัดไป หนึ่งผลงานชะโด แต้มต่อไปสิเป็นปลานิ่นอยู่บ่ เบียดสมบานนี่ ชะโดตัวนี้ ลองเห็ดสมมึงกันนะ หั่นส้มต้มยำเหมือนวะ นะครับพี่น้องผลงานมินิยกยิ่งจัดปลาชะโดไปนะครับมื้อนี้ ความยาวก็ ร้อยสิบสองเส้นครับความยาวรวมล่าง ร้อยเส้นระยะชักหาสิบห้าครับปีกสี่สิบห้า ติดกล่องเรดดอทรีโรเดอร์ ใส่ยางแปซิฟิกสองเส้นครับผมหมานครับ มินิยกยิงจัดให้ ไปครับ ติดตามมันไปครับมื้อนี้ ตนบ่ โอ้โห ทันพี่น้องเอ้ย สุ่มต่อครับ อืม ชะโดหันไหม บ่ทัน นายมักสามขึ้นของหันน่ะ เบิ่งเบิ่งแล้วแบบเดียวกันเลยครับ ตัวแรกที่ผมได้ ทันบ่ โอ้ย บ่ทันพี่น้องเลย อืม ทันบ่ ทันบ่พี่น้องทันบ่ คือบ่เรียน ทันเนาะเนาะทันอีกละ อืม เนี่ย
เอ๊ะแก้ม
เฮ็ดแต้มหนึ่ง ชะโด
เห็นแม่ปลาลูกขวากมาวะ
ว่าครับ เห็นแต่
มามัน
เอ้ย
ลอยมาแถวนี้เลย
เห็นแต่ลูกมัน ขึ้นบ่เห็นแม่มัน
ลมกับเขาลมหา
ล่มคักเนาะ ขึ้นแห้ง
ตอนนี้มันขึ้นอยู่เลย ถ้าหันเอาจังไดมันได้
อยู่เลิกบ่ครับ
ขึ้นขึ้น
แม่นอยู่
โอ้ย
แม่นบ่เห็นแล้วแนวนี้
จังว่า จอบ เป็นหมูเป็นหมูอยู่มันนั่นบ่เข้าฟัง
แม่นส่วนมากก็เห็นอยู่ลึกๆนั่นแหละ
อืม
พวกปลานิล ขึ้นมาบาดนี้ชิบหายเลย <laughs> ฝูงปลานิลตัว โดนบ่พี่น้อง โดนบ่ว่าน่าจะโดนครับ โดนครับโดนโดนไปแล้วครับไปแล้ว โดนครับนั่น อย่าร้อยพันหนาคนซุ่มยิงว่ะ ว้าว่ามันหยังหรอกครับ มาครับ โดนครับโดน ปลานิลใส่สวยครับ อะ อย่าขาดนะกลัวจะถือ เกือบขาดพี่น้องเลย เออ ใส่สวยครับ อันนี้นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง อย่าผ่าน หน้าสองคนซุ่มยิง โอ้ยไต่ทองพอดีเลย เกือบไม่ได้กินพี่น้องเลย อ้าวเก็บครับเก็บ วันนี้ใส่สวยครับพี่น้อง มาอีกแต้มนะครับ ใส่กำลังดีเลย สวยงามครับผม อ่า สุ่มกันต่อไปพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยครับ ใส่ๆละยังขึ้นอยู่งั้น ปลาชะโดอะไร โอ้ย ฟ้าวโพด บักง่ายเลยนะ เอ้ยลมพี่น้อง ฝนสิตกมาช่วงบ่ายฟ้าฮ้องบึ้มๆนะลมมากวนแล้วบัด ไปพี่น้อง คนซุ่มยิงก็ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ครับมื้อนี้หมานนะครับมื้อนี้ชะโดตัวที่สองของปี ปลาชะโดใส่น่าจะเกือบเกือบสองโลอยู่ครับ ไปครับขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับกลับบ้านครับผม